ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกายกับเกม Roblox Map Max Ghoul นะ วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มนะ สอนฟาร์มของฝั่ง ซี ซี จี นะ ก็นี่นะ เริ่มมาเนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนใส่โค้ดสักหนึ่งโค้ดอะเออ ถ้าทุกคนอยู่ไม่รู้โค้ดอะเออ แล้วทุกคนไม่ได้อยู่ตรงตึก ซี ซี จี สามารถรีเซ็ตตัวละครแล้วก็เลือกที่เกิดมาเกิดตรงฝั่ง ซี ซี จี ตรงนี้ได้นะ อันแรกเลยนะ แล้วทีนี้ให้มาตรงป้ายตรงนี้นะ มันจะมีโค้ดอยู่ นี่นะ สามารถเลือกใส่โค้ดได้เลยนะ ผมแนะนำว่าใส่อันเดียวก่อน แล้วพอใส่อันนึงมาปุ๊บ มันก็จะได้ราวๆ น่าจะสิบล้านปะ อันไหนก็ได้อะ แต่ถ้าเงินไม่ครบก็แบบให้แนะนำว่านี่นะ แล้วก็แบบแนะนำว่าให้ใส่โค้ดสักสองโค้ดถ้าเกิดว่าเงินไม่พอนะ แต่ถ้าเงินพอแล้วให้มาซื้อกับคนน่ะไอตัวตรงเนี้ยนะมาซื้ออาวุธกับตัวตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่สิบสามเจสันนะ ราคาห้าล้านสี่แสนนะ ซื้อไปเลยนะ ซึ่งผมขอไม่ซื้อก็แล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวดาบหายนะ อ่า สมมติว่าอันนี้ผมใช้สิบสามเจสันอยู่นะแล้วทีนี้ให้ทุกคนลงมาด้านล่างนี้นะ แล้วก็มารับ quest กับตัวตรงนี้นะ แล้วทีนี้ก็ให้แบบไปทำ quest นะ ซึ่งผมว่าหลายๆคนก็น่าจะสู้ไอ้ตัวพวกนี้ไม่ค่อยจะไหวกันแหละ เพราะว่าเพิ่งเล่นเนาะ โอ้ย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  แหลก อ่า ให้ขึ้นมาอยู่บนนี้นะ แล้วมอนมันจะขึ้นมาไม่ได้นะ อยู่สักประมาณตรงเนี้ย อ่า แล้วก็ยืนตีอยู่ด้านบนนี่เลยนะนะ แล้วก็ยืนสักประมาณเนี้ย แล้วก็ยืนตีอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วก็ฟาร์มจน quest เสร็จเลยนะ แล้วก็เนี่ยฟาร์มแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมอนมันตีไม่โดน ก็ฟาร์มแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเวลจะถึงร้อยห้าสิบนะ พอถึงเวลร้อยห้าสิบเสร็จก็ให้ทุกคน reset ตัวละครนะ แล้วให้ไปเกิดที่ร้านอันติคุนะ ก็คือร้านตรงอันที่สี่อ่ะ จุดเกิดอันที่สี่น่ะ มันจะใกล้สุดละ อ่า แล้วทีนี้ให้ ให้ทุกคนออกร้านแล้วตรงมาตรงนี้นะ ถ้าเวลร้อยห้าสิบแล้วนะ เนี่ยเดินมาตรงนี้นะ เดินมาเรื่อยๆจนถึงไซต์ก่อสร้างนะ ตรงนี้นะมันจะเป็นไซต์ก่อสร้าง ซึ่งมันจะมีบอสเวลร้อยห้าสิบ ก็ให้ฟาร์มไปเลยนะเนี่ย ตรงนี้นะเข้ามาตรงนี้ อ่าเนี่ยเข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็แบบ แบบฟาร์มแบบเนี้ย แล้วก็แบบสลับกับไปทำ quest ไอ้เวลหนึ่งอ่ะสลับกันไปเรื่อยๆนะมาตีบอสตัวนี้ที แล้วก็มาไปแบบไปแบบทำ quest เวลหนึ่งจน เวลประมาณเวลเวลสองร้อยนะแล้วก็ให้ ไปที่ไอ้อันนี้นะโรงพยาบาลนะ reset ตัวละครไปก็ได้นะโรงพยาบาลเนี่ยอันกลางเลยนะอันที่สามอ่ะเออ แล้วนี่นะ พอมาถึงโรงพยาบาลมันจะมี quest อยู่ตรงนี้นะ ให้รับเลยนะแล้วก็เนี่ยไปไล่ตีมอนพวกนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่ามอนมันจะตีไม่เข้าผมแนะนำว่าอัพเลือดสัก ห้าสิบแล้วก็ไปอัพควินเก้ให้หมดเลยนะควินเก้นะอันอันที่สองอาวุธอะเออ ก็แนะนำว่าให้อัพเลือดอันแรกนะอันแรกอัพสักห้าสิบแล้วที่เหลือไปอัพอาวุธอะเอออันที่สองอะเออ เข้าใจกันไหม <laughs> ก็นั่นแหละ แล้วก็ไล่ฟาร์มเลยนะถ้าเกิดว่าแบบ มีไอ้ เลือดสักห้าสิบมันก็ตีไม่เข้าละเดี๋ยวผมจะเนี่ยเดี๋ยวผม reset stat แป๊บ เอ่อ อันนี้พอไหม โอเคพอพอพอมีเจ็ดแสน อ่าฮะ นี่นะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะอัพเลือดสัก อืมอัพเลือดสักห้าสิบนะ สักห้าสิบ เลือดสองร้อยนี่เหมือนว่าจะมี stat อยู่ที่ประมาณอืม สี่ร้อยนะ ก็แนะนำให้อัพเลือดสักห้าสิบแล้วที่เหลือเอาไป อัพไออันนี้ให้หมดเลยนะมี stat อยู่สี่ร้อยก็ต้องอัพอันนี้ได้สักร้อยห้าสิบนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะสี่ร้อยก็ต้องสาม อืม สามร้อยห้าสิบหรือเปล่า ช่างแม่งเหอะไม่เก่งคณิต <laughs> อ่านี่นะก็จะ stat ประมาณนี้แล้วก็ไปไล่ฟาร์มเลยนะ นะมันมอนมันตีไม่ค่อยจะเข้านะคือมันตีทีเดียวไม่ตายอ่ะ เนี่ยแล้วก็ไล่ฟาร์มเลยนะ เนี่ยแล้วก็ไล่ฟาร์มจนแบบ นี้ไอ้ คือเอาตรงๆนะมัน damage พอๆกันหมดเลยนะไอ้อันเนี้ยมัน damage เท่ากันหมดเลยนะจะอัพ stat เท่าไหร่ก็ตามนะมัน damage เท่ากันหมด มันอันไหนมันอาวุธอันไหนมันจะดีมันอยู่ที่แบบมันอยู่ที่ skill นะ คือความแรงมันเท่ากันหมดอะเออ ขนาดตอนนั้นที่ผมลองเอากินคุยไป เปรียบเทียบ damage กับไอ้เคียวอีเวนต์เนี่ย damage แม่งเท่ากันเลยนะ อ่านี่นะฟาร์มไอ้ quest เวลสองร้อยน่ะไปจะถึงห้าร้อยเลเวลนะเลเวลห้าร้อยอ่ะเออ แล้วทีนี้มันจะมีเนี่ยข้างๆโรงพยาบาลอ่ะมันจะมี ไอ้บอสเจสันที่เกิดทุกๆสี่นาทีห้าสิบวิ เนี่ยแมวร้อง เออ แล้วก็ไอ้บอสเวลร้อยห้าสิบลืมบอกไปว่ามันเกิดทุกๆหนึ่งนาทีห้าสิบวินะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเวลห้าร้อยให้มาตีเจสันนะ ผมแนะนำว่าให้อัพเลือดสัก ร้อยถึงให้ถึงร้อยห้าสิบนะ เวลห้าร้อยเอามาคูณสองก็จะมี stat อยู่พันหนึ่งใช่ไหม ก็นี่นะ นี่ อัพเลือดสักร้อยห้าสิบ ก็จะนี่ แล้วก็ อืม อืม เดี๋ยวขอคิดแป๊บนะ เหลือแปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อ่า ก็อัพอันนี้ไปเลยนะ เนี่ยนะ ก็จะมี stat อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเวลห้าร้อยอ่ะจะมี stat อยู่ทุย เสียงลงเฉยเลย จะมี stat อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้มาตีเจสันเลย แต่มันจะถึกนิดนึงนะ แนะนำให้ใช้ skill ด้วย เนี่ย แต่สำหรับใครที่มี skill ตีไกลหรือกลางก็แนะนำว่ายืนอยู่ห่างๆดีกว่านะ แล้วก็มันจะมีบอส raid ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้บอส raid มันยังไม่เกิดนะ ผมก็เลยยังตีให้ดูไม่ได้นะ ซึ่งมันเกิดทุกๆสามสิบนาทีนะ แต่บางทีมันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันเกิดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง นาทีด้วยนะบางทีอะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เวลาเกิดก็จะเป็นสีเขียวนะ เนี่ย แล้วเวลามีอันเนี้ย แล้วให้เราเข้ามาอยู่ในเนี้ย เออ ถ้าเกิดว่ามันเกิดแล้วนะ ซึ่งอาจจะตียากนิดนึงนะ เลือดมันห้าแสนก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็ ไม่ต้องห่วงนะ เวลาตายว่ามันจะแบบ รีนะ คือมันจะเนี้ย มันจะเข้าไปเกิดที่ดันเหมือนเดิมนะ ที่ตีบอส raid อะ เออ คือมันจะไม่มีทางออกมาได้เลย ยกเว้นเราจะฆ่าบอส raid ได้อะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ซื้ออลตะนะ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะ ช่วงแรกๆ ยิ่งอันนี้ไม่ต้องซื้อเลย ก็ถือว่าโคตรดีเลยนะ อาราตะไอโจ๊กเกอร์อาราตะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มความเร็ว ในการวิ่งอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เหมือนเกาะจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ถ้าจำได้ เห็นเมื่อกี้ อ่า แล้วก็พอเวลห้าร้อยเนี่ย ให้เราไม่ต้องฟาร์มที่โรงพยาบาลแล้วนะ ไม่ต้องไปฟาร์มที่โรงพยาบาลนะ ตีแค่บอสกับอันนี้ แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจตีบอสมาตีตรงนี้ได้นะ ตรงเนี้ย เนี่ย มันจะเป็น quest นะ เนี่ย รับ quest เวลห้าร้อยตรงนี้นะ เนี่ย พอรับมาปุ๊บนี่ แล้วเราก็วิ่งตีอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย สามตัวเนี่ย วิ่งวนไปวนมาแล้วก็ตีอยู่แบบเนี้ย เนี่ยยืนตีอยู่แบบเนี้ย นะวิ่งวนไปวนมาแล้วก็ตีอยู่แบบนี้เลยนะ จนกว่าจะเวลเก้าร้อยนะ ซึ่งเวลเก้าร้อยฟาร์มไปยาวๆเลยนะเวลเก้าร้อย ก็ฟาร์มไปยันเวลเก้าร้อยพอเวลเก้าร้อยเสร็จก็ให้ย้ายที่ฟาร์มนะประเด็น วิ่งตีวิ่งตีอยู่สามตัวเนี้ยเรื่อยๆนะ จนเวลเก้าร้อยนะ ก็จะมี stat อยู่ที่ เดี๋ยวก็ไม่ต้องอัพเลือดเพิ่มเลยนะก็มีเวลเก้าร้อยเสร็จก็แบบ มันจะมี stat เท่าไหร่วะ พันแปดใช่ไหม พันแปดเอ่อ จะมี stat อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แป๊บนึงนะ โอ้ยเนาะ สมองยิ่งขี้เลื่อยอยู่ ก็ถ้าจำถ้าถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ก็จะสามารถอัพกินกี้ได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ อ่าก็จะประมาณนี้นะหกร้อยห้าสิบแล้วก็อัพเลื่อนนะอัพอัพร้อยห้าสิบเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องอะไรนะ แล้วตรงเวลเก้าร้อยนะมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะตรงเนี้ย นะมายืนตรงเนี้ยแล้วก็แบบ หันหลังใส่ quest นะแล้วก็กดลง quest รัวๆนะ เนี่ยหรือไม่ก็สามารถกินศพได้นะถ้ามอนมันไม่ตายก่อน อ่าแล้วก็เนี่ยยืนฟาร์มแบบเนี้ยหรือไม่ก็สำหรับใครที่ไม่ เอ เอฟ เค ก็สามารถวิ่งไล่ตีพวกนี้ได้นะ แล้ววิ่งไล่ตีให้หมดเลยนะ จนกว่าจะแล้วก็แบบเออจนกว่าจะทำ quest เสร็จนะแบบไล่ตีแบบพวกนี้ให้หมดเลย ก็ตีไปเรื่อยๆจนเวลพันสองนะซึ่งเวลพันสองเราจะสามารถ ตีบอสคาเนกิได้นะแต่มันตียากนะใครจะตีก็ตีไปนะ แต่ผมไม่ตีนะตอนเวลพันสองผมมาทำ quest ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้ใช่พันสองไหม เออใช่ใช่พันสอง สำหรับใครที่แบบมีตังพอผมแนะนำว่าแบบ ให้ซื้ออาวุธดีๆมาใช้เช่นสกอร์เปียนนะก็คือแบบเป็นอาวุธ ที่โคตรจะดีเลยนะ พี วี พี ก็ดีฟาร์มก็ดีนะ ตีบอสนี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ ก็นี่นะให้ทำ quest ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ไปไล่ตีไอ้พวกนี้ให้หมดเลยนะ หรือไม่ก็ซื้อไอ้อาวุธที่ชื่อว่า ไอ เอ็กซ์ เอ ก็ได้นะซึ่งนะ แต่ต้องเป็น stage สองนะ stage สองใช้ กี่แสนไม่รู้อะ เออน่ะให้ยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบใช้ skill ที่มันเป็น skill เนี่ย skill แบบเนี้ย แต่ยืนฟาร์มแบบนี้ก็ได้นะ เออแต่ถ้าเกิดว่าจุดมันโอเคแต่บางทีมันอาจจะเก็บทีแบบ ฆ่าทีได้สี่ตัวเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ามันได้ทีละสองตัวว่ะ เออเนี่ยฟาร์มตีเวลพันสองเนี่ย สำหรับใครที่ตีไอ้อันนี้ได้ก็ไปตีเลยนะไอ้บอสคาเนกิ เดี๋ยวผมจะบอกจุดนั้นให้ไปที่ร้านอันเทคุนะ reset ตัวละครไปที่ร้านอันเทคุ นะไอ้ที่จุดเกิดอันที่สี่นะ สำหรับใครที่จะตีบอสนะเออใครที่ไม่ตีก็ ไม่ต้องตีก็ได้นะคือบอส บอสแม่งตีโคตรยากอะ ขนาดเวลสี่พันเผลอๆนี่อาจจะตายด้วยนะ เนี่ยเนี่ย มาข้างหลังร้านอันติคุเนี่ย เนี่ยร้านอันติคุอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้แบบ ออกมาจากร้านแล้วก็เลี้ยวมาข้างหลังตรงเนี้ยเออ จากร้านอันติคุเลี้ยวมาข้างหลังตรงนี้นะแล้วก็ จะเจอตรงนี้นะที่มันเป็น จุดเกิดคาเนกินะซึ่งคาเนกิเกิดทุกๆ อืมทุกๆสิบนาทีนะ เนี่ยคือมันตีโคตรแรงอ่ะเออ เนี่ยดูดิ แป๊บเดียวผมตายอ่ะเออ ทุกคนคิดดู นี่เวลสี่พันนะเฮ้ยเกรงใจเวลตูบ้าง ดูเลือด นี่เลือดอัพไปซะแบบ อ๋อลืมไปเอิมผมเวลเอ้ยผมอัพเลือดแค่ร้อยห้าสิบนี่หว่า เออถึงว่าทำไมอันนี้ โดนตีแป๊บเดียวตายอ่ะ ถึงว่า แนะนำว่าอย่าตีเหอะไปเนี่ยวิ่งมาทำ quest ตรงนี้แล้วก็ไล่ตีไปเรื่อยๆ จนเวลสักสองพันอ่ะเออสองพันแล้วก็ย้าย ไปทำ quest ตรงนี้นะตรงเนี้ยเนี่ย quest ตรงเนี้ย ตรงนี้นะซึ่งจะเป็น quest สองพัน ถ้าสมมติว่ามี ไอ เอ็กซ์ เอ แล้วก็ใช้ stage สองที่ใช้ อาร์ ซี สองแสนกว่าๆนะ เนี่ยยืนรับ quest ตรงเนี้ยแล้วก็แบบ ใช้ skill สี่นะมันจะโดนทีละสี่ตัวเลยนะ แต่ว่า skill มัน cooldown นานอยู่พอสมควรนะ สำหรับใครที่ไม่มีไอ้ ไอ เอ็กซ์ เอ หรือไม่ก็แบบไอ้ skill ที่มันแบบตีโดนหลายๆตัวได้เนี่ย หรือไม่ก็ skill ที่สามารถ เอ เอฟ เค ได้อย่างเช่นไอ้อะไรนะอาวุธที่มีชื่อว่าคาจิริอ่ะเออของฝั่ง ซี ซี จี อ่ะ ก็น่าจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้วิ่งตีนะสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธที่ เอ เอฟ เค ได้อ่ะ อ่าแล้วก็ฟาร์มแบบเนี้ยจนเวลอันนี้ จนเวลสัก อืมจนเวลตันเลยก็ได้นะตรงเนี้ยคือผมฟาร์มตรงเนี้ยจนเวลตันเลยนะ แล้วก็ ถ้าใครจะเก็บตังค์ซื้อพวก อาวุธอะไรพวกนั้นผม แนะนำให้ตีอยู่สองตัวนะซึ่งเป็นสองตัวที่ได้เงินเยอะสุดแล้วก็คือ raid boss กับ ไออะไรนะคาเนกิเอ๊ะไม่ใช่คาเนกิไอเอ raid ทุย raid boss กับไอเอโตะนะ ซึ่งผมแนะนำว่าแบบให้เก็บตังค์ให้ซื้อไออาวุธที่มีชื่อว่าสกอร์เปียนให้ได้ก่อน อ่ามันไหนวะ อันนี้ไง นี่นี่นี่ อันนี้นะสกอร์เปียนนะ ซึ่งมันตีบอสเอโตได้โคตรง่ายเลยนะ เออ แล้วก็เอโตเกิดทุกๆสิบแปด เอ๊ะ ไม่ใช่สิบแปด สิบห้านาที ใช่ตรงนี้ไหม มันเกิดตรงนี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะ เช็คแป๊บ อันนี้ไง เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะตีเอโตให้ดูนะ ก็แนะนำว่าให้มีอันนี้ด้วย ไออาราตะ โจ๊กเกอร์อาราตะ เพราะว่าแม่งบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ซึ่งผมแนะนำว่าแบบอัพ อัพแต่แบบเอค่านะ ค่าควินเก้อะ เออ สมมติว่าทุกคนเวลสักอันนี้ก็น่าจะมี stat อยู่ห้าพัน ก็ไม่ต้องอัพเลือดเพิ่มก็ได้นะ ก็อัพเลือดอยู่แค่นี้ แล้วก็แบบอัพที่ที่เหลืออัพเป็นควินเก้ให้หมดเลย แล้วก็แบบไปไล่ฟาร์มจนตันอะไรประมาณนี้นะ อ่าไปเลยนะ ทำการคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบประมาณนี้ใช่ไหม อ่า โอเค ถ้าทุกคนเวลแบบ ผมแนะนำว่าให้ เอ เอฟ เค ฟาร์ม แล้วก็ไปเก็บตังค์ซื้อคาจิรินะ แล้วก็แบบไปเก็บตังค์ซื้อพวกคาจิริ หรือไม่ก็แบบเก็บตังค์ซื้อเอื้อก <laughs> ลืมไปแม่งใส่อลตาอยู่แล้วแม่งเลือดเหลือนิดเดียว <laughs> โอ้นอเหนื่อยใจจริงๆ <laughs> นะ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรแบบๆ เหมือนมีอะไรสีดำแดงตกลงมาจากฟ้า ตา ตาฝาดมั้ง อืม นี่นะก็แบบให้ใช้สกอร์เปียนคู่กับอาราตะอันนี้มันจะตีไวขึ้น แต่สำหรับใครที่ไม่มีอาราตะเนี่ยโจ๊กเกอร์อาราตะเนี่ยสามารถมาฟาร์มแบบปกติได้นะ แต่มันจะเบากว่านะ เนี่ยมันก็ตีได้นะเนี่ย เข้าทีละหมื่นหกนะ บางทีเข้าสามหมื่นก็มีนะ แต่สำหรับใครที่มีโจ๊กเกอร์อาราตะก็เปิดใช้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมเอโตตายโคตรง่ายอ่ะ ดูดิ นี่เห็นไหม ซึ่งฝั่งปูนก็ฟาร์มง่ายเหมือนกันนะ ก็แบบแตกต่างกันแค่ตอนเวลห้าร้อยน่ะ ก็ต้องแบบไปซื้อหางเอโตะนะ ซึ่งหางเอโตะมันแบบมันโคตรถูกเลยนะ แค่สามสิบล้านเองนะ แต่มันก็แลกมากับว่าแบบเอหางเอโตะมันแบบตีเบานะ ตีดอกเก้าพันเองนะ คือคืออยากให้แอดถ้าแอดมินครับ ถ้าดูถ้าดูคลิปนี้อยู่อยากให้แบบหางเอโตะมันแบบ buff damage ขึ้นอ่ะ เออเพราะไม่ตีโคตรเบานะ อ่าเห็นไหม แต่ละลายเลือดบอสจะโคตรดีนะ ดูดิตีไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะเนี่ยบอสแม่งก็จะตายละ เนี่ยตีมาแค่นิดเดียวเองไม่กี่นาทีเองนะ เนี่ยบอสตายแล้วเนี่ย แถมบอสมันก็ให้เงินเยอะด้วยอะตั้งสองร้อยล้าน อาร์ ซี ก็ได้ตั้งห้าหมื่นนะ นี่นะถ้าเกิดว่าอัพตันอ่ะ ก็ให้แบบไม่ใช่อัพตันดิเลเวลตันก็แนะนำให้แบบไปเก็บตังค์ตีบอสอะไรพวกนี้เก็บตังค์ซื้อพวก อาวุธแบบคาจิริอะไรพวกนี้นะเอามาเก็บสะสมเหมือนผมก็ได้นะ หรือไม่ก็เน้นแบบเอาไปใช้ พี วี พี ซื้อของที่มัน พี วี พี โหดอะไรพวกนี้ก็ได้นะ คือฟาร์มตันฟาร์มตันเสร็จจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะ ก็จะไปนั่งเก็บตังค์ อะไรพวกนี้ได้ นั่งเก็บตังค์นั่งฟาร์ม อาร์ ซี เล่นๆ หรือไม่ก็ไป พี วี พี นะ นี่นะขอบอกเลยว่าไอ อาร์ ซี สอง เอ้ยไม่ใช่ อาร์ ซี ค่าหัวสองแสนที่ผมมีเนี่ยผมไปไล่ตีบอสเล่นทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้แบบไปฆ่าคนเลยนะ เออ คือฆ่าคนมันก็มีแหละ แต่ว่าแบบไปแกล้งเพื่อนไงแบบเพื่อนแม่งฟาร์มอยู่ในเซิร์ฟผมอะเออผมก็เลยเข้าไปแกล้งนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้อันนี้ไง เพราะว่าแบบเพื่อนมันแบบ ไม่รู้ดิ คือทั้งนั้นที่เพื่อนมันเวลตั้งพันสี่พันห้าแล้วนะ แต่ผมฆ่าไม่ได้อันนี้นะ แต่มาขึ้นว่าสามารถล่าค่าหัวได้ตอนเวลพัน หรือว่าเลเวลมันต้องใกล้เคียงกันมา คือการที่ผมไปฆ่าคนนะคือมันอันนี้นะ คือมันไม่ได้ค่าหัวเลยนะ เพราะฉะนั้นไอ้สองแสนค่าหัวน่ะ เออผมไปได้จากการที่ตีบอสทั้งหมดเลย ตีบอสตีมอนอะไรก็ว่ากันไปนะ อ่า นี่นี่นี่คาจิริเนี่ย ผมจะให้ดู skill C มันไป เอ เอฟ เค ได้นะ skill C คือแบบ เอ้ยมันเป็น skill F นี่หว่าเออ skill F เวลาถ้าเป็นในคอมกด F ค้างนะ แต่ว่าถ้าเป็นในมือถือเนี่ย แบบทีเดียวนี่มันกดค้างให้เลยนะ เห็นไหม ผมผมผมไม่ได้กดรัวๆอะไรนะ มันไม่ใช่สก มันแบบกดกดทีเดียวคือมันยิงรัวๆให้เลยอะแบบ เห็นไหม สามารถเอาไป เอ เอฟ เค ได้เลยนะ แถมมันตีโคตรไกลด้วยอะ แล้วปล่อยนานๆก็น่าจะ lag ด้วย คือมันจะไม่มีวันหยุดเลยนะ จนกว่าเราจะกดปิดอะ คือถ้าแบตไม่หมดก่อนเราเปิดยันแบบเปิดยันเดือนหน้ายังได้อะเออ แบบ skill F เนี่ยเออ เปิดยันเดือนหน้าได้เลยอะ ก็มีแค่นี้แหละนะ ก็ถ้าแบบอยากให้ฟาร์มของฝั่งกูลก็ให้สอนฟาร์มฝั่งกูลก็อาจจะไม่สอนนะ เพราะมัน วิธีเล่นของวิธีฟาร์มของฝั่งกูลมันก็ แบบ เหมือนเหมือนกับฝั่ง ซี ซี จี นะแตกต่างแค่หางมันแบบ หางมันฟาร์มง่ายแถมแบบจะเรียกยังไงอะคือมันได้ง่ายด้วยหางอีตัว แค่แสนหนึ่งแสนสี่หมื่น อาร์ ซี ก็ได้แล้วนะ แล้วก็แบบเวลแค่ห้าร้อยแล้วก็แบบ มีตังค์สักสามสิบล้านแค่นี้มันได้แล้วนะ แล้วก็แบบมันฟาร์มโคตรง่ายนะฝั่งกูน่ะ แต่ข้อเสียก็คือแบบก็อย่างที่ผมพูดไปแหละ คือมันเบานะ คือไอหางเอตัว คือตีบอสไม่ใช้เวลาแบบสิบห้านาทีอะไอหางเอโต คือไม่ใช่อะไรหรือคือน่าจะเป็นเพราะ stat ผมน้อยด้วยแหละ แต่พอผมไป ฟาร์มน่ะฟาร์มจนตันเนี่ยแล้วผมไปอัพควินเก้อยู่ที่หกพันนะ แล้วก็อัพเลือดสองพันแล้วไปนั่งตีเอโตไม่โคตรนานอ่ะ คือ damage เข้าทีละเก้าพัน แต่บางทีมันก็เบิ้ลขึ้นหมื่นแปดก็มีนะ แต่อันนี้มันเป็น damage แบบ ก็มันมีโอกาสที่จะ damage คูณสองด้วยนะ แบบตีไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรขีปะ ช่างเหอะแต่บางทีมัน damage เข้าเยอะไง แบบเป็นสองเท่าเลยอย่างงี้นะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีสอนแค่นี้แหละ อืม ก็มีสอนแค่นี้นะ สำหรับใครที่แบบ อยากให้ผมทำฝั่งกูลก็ขอย้ำอีกทีว่าขอไม่ทำนะ ก็แค่นี้แหละ ขอไปละบาย